โอ้พ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับเมื่อนี้มีของฝากของต้อนตัวพ่อเมื่อนี้น้องปาร์ตี้เพิ่งกุเอ่อกลุ่มแกะตัวนี้แม่น้องปาร์ตี้สวัสดีจ้า
โอ้ย
สวัสดีจ้า
ได้อิหยังก็นี่ของฝากมาจากกลุ่มแกะ
นี่ขนมค่ะ
โอ้ขนม มันแม่นบ่ล่ะเอาแกะพวกกันละพ่อ
เออมัน ก็น่ะแกะมันก็น่ะ
โอ้อันนี้ของฝากจาก
โอ้ยปาตีแกะก้อนขึ้นอยู่เนาะ
อ่าพี่นะครับเนอกจากแฟนคลับเอซี่มันมาจากเมืองนอกเมืองหน้าได้พ่อ
อืม
มันส่งมาให้ตัวนี้
โอ้ เพิ่นมาเพิ่นมาหอบยังไทยแล้ววันต่อ
ครับผม
โอ้คือดีครับสิเนาะบัดนี้เนาะมันก็เนาะ
ครับผมครับเนี่ยมาจากโคราชป้าดอีหยังนี่พ่อว่าน่ะล่ะ
ว่าไม่อย่างเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ของแท้ตัวนี้ <laughs> สับอิอินทผลัม
เฮ้ย เฮ้ย
ป้าดกล่องละสองพันตัวเพิ่นเพิ่นต้นนี่พ่อ
เป็นขอหลอกเสียเลยอังเขียนนี่บัด
<laughs> เอามาแกะกินบ้างกันล่ะแกะบ้างกันล่ะบอกว่าบ้างกันล่ะมันเป็นจังไหนตัวนี้พ่อเอามาแกะบ้างกันล่ะค่อยๆแกะบ้างกันล่ะพ่อโอ้เอา
โอ้
แกะออกกันนั่นมันกันล่ะ มันก็เป็นคนหลอกแหลวะดิ
นี่คือขอหลอกเลย
เบิ่งรู้อินทผลัมของแท้จากเมืองนอกเมืองนาตัวนี้พ่อ
มันเป็นเนื้อถึงนี่ด้วยนี่มันเป็นเนื้อแห้งถึงนี่
โมเมนต์แหละอินทผลัมเดี๋ยวค่อยๆแกะกันครับมันจะปิดอะไรคือเก่าเด้นี่
หืม
เออมันปิดได้คือเก่าแล้วเด้อมันกินมาเบิดท่าเดียวเด้เนี่ยมันขาดเด้
อ๋อ บ่ขาดดอกหืม
เออเบิ่งกันละพ่อซีมึงกันนะมันเป็นจังไหน
เอาที่เอาที่ชิมดูก่อน
ซีมึงโนตี้อืม
ชิมดูสิหืม
ของพี่ตั้งก็ก็มี
อืม
โอ้
ของป้าก็มี
อืมอืมแซ่บบ่ชิมมึง <laughs> เป็นไงครับรสชาติ
อืม
แซ่บเนาะ
มันก็แซ่บแล้ว
ครับผมครับต้องขอบคุณอ่าแฟนคลับเบลซี่นะครับเนาะขอบคุณไอไส้หลายๆนะครับจากโคราชนะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้แซ่บปีดีพี่น้องเอ้ย